ไว้แล้วแล้วแล้ววิธีการได้แล้วฮะโอเคครับ คือคือผมว่าในความคิดคือเขาไปดูที่ผลมากกว่า วิธีการที่จะผิดกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ย ยังไงก็ได้ขอให้ขอให้ผลได้อะคือคล้ายๆว่าเอ่อ the end justify the mean นะครับ ที่จริงถ้าเกิดรัฐบาลนะทำถูกวิธีการตามหนึ่งร้อยหกสิบหกถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยผมว่าน่าจะถูกกว่านะครับ แค่ ที่จริงถ้าเกิดปัญหาที่จริงแล้วมอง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 ที่ว่าการใช้อำนาจตุลาการผมว่ามองไปมองที่ผลเกินไปครับ ที่จริงทำไมไม่ไปไปดูที่เหตุอะครับ เหตุที่จริงแล้วอย่างเช่นตัวอย่างเช่นเกิด คนเราจะเกิด ถ้าเกิดเเราเราไม่กระทำความผิดทางอาญาตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดถึงร้อยเอ่อสามร้อยเก้าสิบแปด มันก็ผมว่าศาลอาญาจะไม่มีแทบจะไม่มีคดีหรือว่าเราไม่เสพยาเสพติดหรือว่าไม่ค้ายาเสพติด ผมว่าศาลอาญาน่าจะงานน้อยมากเลยครับคือคือทำไมเราต้องไปหาที่ที่ผลล่ะครับทำไมต้องมาเรามาดูที่เหตุและเช่นเดียวกันครับถ้าเกิดกระบวนสถานการณ์การเมืองทางขณะนี้มันเกิดอะไรขึ้นผมว่ามองมองที่เหตุคือว่าตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบฮะคือว่าหลักการบริหาร ราชการแผ่นดินเนี่ยมันต้องมีหลักความรับผิดชอบ ถ้าเกิดเป็นประเทศญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาจะลาออกครับ ครับฮะถ้าเกิดมีการผิดขึ้นเช่นโครงการจำนำข้าวสี่ห้าแสนล้านบาทนะฮะที่จริงมันผมว่ามัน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 เสียหายมากครับ แล้วก็ชาวนาต้องฆ่าตัวตายทุกที่ที่ที่อ่านข่าวเนี่ยทำไมคุณไม่ลาออกครับ รับผิดชอบเป็นผมผมเป็นนายกรัฐมนตรีผมลาออกครับขอบคุณมากครับ
ขอขออนุญาต
ท่าน ท่านจะถามใครเป็นเฉพาะเจาะจงไหมครับหรือแค่แสดงความเห็น
ผมตอบ
อ่าก็ก็แล้วแต่ครับลองดูแล้วกันครับ
อ่ะเดี๋ยววิทยากรท่านจะตอบเชิญนะ
ตอบก็ขอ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 ตอบสั้นๆนิดเดียวนะฮะคุณไปอ่านมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนะเขาใช้คำว่าอะไร ต้องอยู่ นะ ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนฝ่าจะมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่มา ไอ้คำว่าต้องอยู่ถ้าท่านแปลว่าลาออกได้ผมก็ ขอขอกราบถวายบังคมลานะไม่บากันนะ ภาษาไทยนะภาษาไทยต้องอยู่อ่ะ แล้วจะไปลาออกยังไง ก็ก็ถ้าท่านมาได้ผมก็อย่างที่ว่านะ ขอบพระคุณฮะ
ขออนุญาตนะฮะผมขอตอบยาวนะฮะอาจารย์สถิตตอบสั้นผมขอตอบยาว ผมถามท่านอย่างนี้ฮะ ท่านไปดูรัฐธรรมนูญให้ดีๆนะฮะเอากรณีที่รัฐบาลเนี่ยเป็นรัฐบาลแบบถาวร ถ้านายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งผลในทางกฎหมายคืออะไรฮะผลในทางกฎหมายคือคณะรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะ ถูกไหมฮะเมื่อคณะรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะมันก็บังคับให้คณะรัฐมนตรีที่พ้นจากตำแหน่งทั้งคณะนั่นแหละรักษาการต่อไปจนกว่าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่จะเข้ารับหน้าที่ตัวนายกที่ลาออกอ่ะคุณก็ต้องเป็นรักษาการนายกต่อไปด้วยครับ เข้าใจนะฮะ เพราะคุณแล้วพอบอกว่าพอเป็นรักษาการนายกบอกบอกว่าลาออกอีกมันเป็นไปได้ยังไงก็เขาบอกคุณลาออกไปแล้วเขาให้อยู่รักษาการก็ขนาดลาออกเขายังบอกให้อยู่รักษาการเลยครับ เข้าใจไหมฮะ นึกภาพออกใช่ไหมฮะว่าว่าลักษณะเป็นแบบนี้คือเรื่องตายเนี่ยไม่ต้องพูดถึงฮะมีคนบางมีบางท่านอภิอภิปรายบอกว่าตายได้ก็ลาออกได้ตายไม่เหมือนกันตายเนี่ยมันเป็นการพ้นไปโดยสภาพในทางธรรมชาติและกฎหมายไม่เขียนก็ต้องพ้นจากตำแหน่ง จะบอกนะว่าถ้าเกิดกฎหมายไม่เขียนว่าตายแล้วเนี่ยอยู่ในตำแหน่งต่อไป ถูกไหมฮะแต่ลาออกเป็นการแสดงเจตจำนงนะฮะต้องเขียนพอเขียนสมมติว่าคุณลาออกเนี่ยคุณครมพ้นตำแหน่งทั้งคณะหรือยุบสภาเนี่ยพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะเขาบังคับให้ต้องอยู่รักษาการต่อไปเพื่อรอครมชุดใหม่เนี่ยมารับช่วงต่ออันนี้คือสภาพของการให้เกิดความต่อเนื่องไปในทางรัฐธรรมนูญถูกไหมฮะถ้าในเวลาขณะนั้นเนี่ยนายกรัฐมนตรีที่ลาออกไปแล้วนะครับหรือที่ อย่างเช่นสมัยตอนเหตุการณ์พฤษภาเลือดปีสามห้าเนี่ยพลเอกสุจินดาก็ก็มีการลาออกไปนะฮะแล้วก็ต้องรักษาการต่อไปแต่ว่ามอบให้กับรองนายกเนี่ยเป็นคนเป็นคนปฏิบัติงานแทนเหมือนกับลาพักไปแต่ไม่ใช่การลาออกเพราะรัฐธรรมนูญกำหนดเป็นหน้าที่ มันเหมือนกับกฎหมายกำหนดให้คุณเป็นทหารเกณฑ์อ่ะ คุณมีหน้าที่ไปสองปีคุณไปเป็นปีหนึ่งคุณบอกคุณลาออก ก็เขาบอกให้เป็นเขาเป็นหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติหรือต้องทำเข้าใจนะฮะเป็นแบบนี้ ทีนี้เรื่องยุบสภาเนี่ยมันคือยุบสภาเนี่ยมันส่งผลให้พ้นจากตำแหน่งทั้งคณะแล้วแล้วรัฐธรรมนูญก็บังคับครับต้องต้องปฏิบัติต่อไปคือไปลาออกหรือไม่ปฏิบัติที่ทำไรเนี่ยมันก็จะเสี่ยงนะฮะว่าจะโดนเล่นงานว่าคุณละเมิดหรือฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญละเลยต่อหน้าที่ที่กำหนดแล้วก็ตัวบทเรื่องนี้ค่อนข้างชัดถ้าเราถ้าเราว่ากันไปตามตัวบทตรงไปตรงมาแบบนี้เนี่ยผมไม่เห็นว่าจะมีปัญหาอะไรฮะก็ระบบมันก็เดินไปฮะก็ไปสู่การเลือกตั้งแล้วก็มีครม.อะไรกันมาต่อไปมันมันก็เป็นเป็นเรื่องปกติธรรมดาเลย ทีนี้เอาเรื่องเงินกู้สองล้านล้านนะครับผมตอบท่านสั้นๆเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะ เรื่องเงินกู้สองล้านล้านเนี่ยนะฮะผมอยากให้ท่านไปศึกษาคดีที่ศาลวินิจฉัยนะครับในคดีตอนที่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นรัฐบาล แล้วก็ออกพระราชกำหนดนะครับไอ้กู้เงินอะไรเนี่ยสี่แสนล้านไปดูลักษณะของกฎหมายสองฉบับนะฮะแล้วไปดูไปดูที่กฤษฎีกาเขาเป็นคนทำกฎหมายสองฉบับไปดูมาตรฐานในแง่ของการคุมการใช้จ่ายเงินงบประมาณท่านศึกษาสองอันนี้เปรียบเทียบกันดูคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญสองเรื่องนี้เทียบกันและหลังจากนั้นเนี่ยท่านจะมีความเห็นยังไงผมเคารพท่านแต่อยากให้ท่านไปไปดูไอ้สองเรื่องนี้ก่อนนะฮะเพราะผมผมไม่แน่ใจว่าท่านได้ดูนะฮะการกู้เงินสองอันนี้แล้วหรือไม่ว่ามันเป็นยังไงนะกฎหมายมันเขียนเหมือนกันนะฮะกรณีนั้นกฎหมายเงินกู้สองล้านเนี่ยวางมาตรการในการคุมการใช้จ่ายเงินนั้นไว้ดีกว่าด้วยซ้ำนะฮะท่านลองไปดูให้ดีๆแต่ว่าเรื่องนี้โอเคผมไม่ได้วิจารณ์ศาลรัฐธรรมนูญในแง่เรื่องเขตอำนาจเลยเพราะผมรู้ว่าเรื่องนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีเขตอำนาจเหนือคดีท่านกลับไปพิจารณาได้ส่วนถ้าพิจารณามาแล้วผมเห็นด้วยกับเนื้อหาคดีหรือไม่นั้นเนี่ยนะครับเป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับทีนี้ไอไอประเด็นเรื่องที่ผมอยากจะพูดต่อเนี่ยนะฮะคือประเด็นเรื่องของความรับผิดชอบนะฮะผมคิดว่าในระบบเนี่ยต้องเข้าใจให้ดีนะฮะผมเนี่ยเวลาพูดเรื่องนี้ไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องการให้การกระทำความผิดอะไรเนี่ยไม่มีความรับผิดชอบไม่ต้องการให้มีระบบตรวจสอบผมพูดอยู่เสมอว่าระบบตรวจสอบเป็นระบบที่สำคัญ แต่ปัญหาที่ผมกำลังพูดอยู่ต่อไปนี้อยากให้เราคิดคือว่าระบบตรวจสอบหรือในนามของระบบตรวจสอบเนี่ย มันกลายเป็นฝ่ายทางการเมืองไปแล้วหรือไม่ท่านไม่ต้องตอบคำถามผมวันนี้ท่านย้อนกลับไปดูเรื่องราวในอดีตต่างๆมาแล้วตอบจากตัวของท่านเอง ว่ามันเป็นระบบตรวจสอบอยู่หรือมันได้กลายเป็นฝ่ายในทางการเมืองไปแล้วศาลตัดสินคดีผ่านในทางกฎผ่านการตีความกฎหมายในทางกฎหมายอยู่เป็นปกติวิสัยธรรมดาหรือศาลแสดงเจตจำนงนะครับในทางนโยบายหรือความต้องการของตัวนั้นเนี่ยแทนที่นะครับตัวบทกฎหมายซึ่งบอกว่าเรื่องนี้ประเมินต่างกันถูกไหมฮะท่านหนึ่งอาจจะประเมินอย่างหนึ่งผมประเมินอย่างหนึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็พูดไปทางสาธารณะในห้องนี้ก็มีคนคิดไม่เหมือนกันหรอกถูกไหมฮะแต่สำคัญอยู่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสาธารณชนเขามองเรื่องนี้อย่างไรผมว่านี่สำคัญนะฮะเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องลาออกท่านท่านดูนะฮะถ้าไม่อ่านกฎหมายด้วยดีลาออกแล้วก็ต้องรักษาการครับก็ขนาดลาออกเขายังต้องรักษาการเลยอะฮะมันมันซ้ำไม่ได้แล้วคุณจะลาออกซ้ำอีกทีนึงก็ต้องรักษาการอยู่ดีก็บังคับให้เป็นแบบนั้นเราจะชอบหรือไม่ชอบนี่คือกติกาที่มีมาแต่เดิมดั้งเดิมตั้งแต่ มีรัฐธรรมนูญมาวัตถุประสงค์คือต้องการให้มีความต่อเนื่องไปการทำให้ครม.พ้นจากตำแหน่งหมดทั้งคณะมีวิธีเดียวคือครม.ตายทั้งคณะครับ ตายทั้งคณะฮะผมเคยพูดไว้หลายปีแล้วตั้งแต่ตอนสมัยปีสี่เก้านะครม.ไปประชุมเครื่องบินตกตายหมดไอเนี้ยหมดทั้งคณะเกิดสภาวะที่ไม่มีครม.ที่เป็นฝ่ายการเมืองบรรดาฝ่ายประจำทั้งหลายนะฮะก็ขึ้นมารักษาการทำงานรูทีนไปตามปกติแล้วก็ไปสู่การเลือกตั้งเพื่อให้เกิดรัฐบาลที่มีความชอบธรรมทางประชาธิปไตย การตีความใดๆนะครับที่ตัดตอนหลักความชอบธรรมทางประชาธิปไตยเนี่ยจึงเป็นการตีความที่ขัดกับวัตถุประสงค์ของการมีรัฐธรรมนูญในระบอบประชาธิปไตยแต่ถ้าเราจะบอกว่ารัฐธรรมนูญเราไม่ใช่ประชาธิปไตยเราไม่ได้ปกครองในระบอบนี้อันนี้ผมไม่เถียงเลยนะฮะขอให้รับกันมาว่ามันไม่ใช่แบบนี้นะฮะแล้วตีความไปแบบนั้นเนี่ยผมไม่มีปัญหาแต่ตราบเท่าที่ยังเป็นแบบนี้อยู่เนี่ยผมเห็นว่าไม่มีการตีความลักษณะแบบอื่นได้ฮะมันต้องเป็นไปในทิศทางแบบนี้นะครับ
ขอบคุณครับเชิญครับ เมื่อเมื่อสักครู่มีท่านหนึ่งตรงนี้ฮะ อ๋อเดินมาโอ้เชิญนะ
ครับสวัสดีครับ
เปลี่ยนที่เชิญฮะแนะนำตัวก่อนด้วยครับ
ผมธนูรุ่งโรจน์เรืองฉายครับ นักศึกษาชั้นปีที่สองที่นิติศาสตร์ธรรมศาสตร์เนี่ยแหละครับ คือ ก็คืออยากจะเรียนถามท่านวิทยากรนะครับ จากกรณีล่าสุดที่ศาลรัฐธรรมนูญได้ตัดสินว่าพระราชกฤษฎีกายุบสภาและกำหนดวันเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์เนี่ย ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดเพราะแม้ว่าพระราชกฤษฎีกาจะได้กำหนดให้เลือกตั้งวันเดียวกันคือวันที่สองกุมภาพันธ์แล้ว แต่ฝ่ายปฏิบัติซึ่งก็คือกกตเนี่ยไม่มีความสามารถที่จะจัดเลือกตั้งได้ ทีนี้ศาลรัฐธรรมนูญเลยมองว่าการไร้ความสามารถของฝ่ายปฏิบัติเนี่ยมาทำให้ตัวกฎหมาย มันไม่ชอบไปซะอย่างนั้นถ้าอย่างนี้ผมจะขอยกตัวตัวอย่างกรณีเปรียบเทียบก็คือไอ้เรื่องสิทธิในกระบวนการยุติธรรมซึ่งรัฐธรรมนูญเราได้รับรองเนี่ย เอ่อปวิอาญาเราก็ได้รับรองไว้ ซึ่งตำรวจเป็นผู้ใช้อำนาจตามปวิอาญาหลายๆครั้งก็ละเมิดสิทธิในกระบวนการยุติธรรมเสียเองมีการเอาผู้ต้องหาที่จับได้ที่ยังไม่ได้ขึ้นศาลเลยเนี่ยมาแถลงข่าวว่าเป็นผู้กระทำความผิดซะแล้ว อันนี้คือปัญหาที่เกิดจากฝ่ายปฏิบัติแล้วไปขัดกับกฎหมายขัดกับรัฐธรรมนูญอย่างเนี้ย ถ้าผมจะยกกรณีแบบนี้แล้วขึ้นไปให้ศาลวินิจฉัยว่าปวิอาญานั้นขัดกับรัฐธรรมนูญบ้างให้ยกเลิกไปเนี่ยอย่างนี้จะทำได้ไหม อันนี้คำถามแรกครับ สำหรับคำถามที่สองก็คือ จากกรณี คือตอนนี้คือทุกวันนี้ผมนั่งรถเมล์มาเนี่ยสะพานผ่านฟ้าปกติผมก็ผ่านได้ง่ายๆนะแต่ทุกวันนี้มันมีเวทีของใครก็ไม่รู้ที่แบบมันก็ไม่มีคนชุมนุมอยู่แต่มันมีเวทีอยู่อะ แล้วรถเมล์ก็ต้องอ้อมแบบผมเหนื่อยตลอดเลย ถามว่ารัฐบาลกล้ารื้อไหมก็ไม่กล้ารื้อเพราะในคำสั่งเก้าข้อของศาลแพ่งอ่ะมันมีบอกว่าห้ามรัฐบาลรื้ออุปกรณ์ของผู้ชุมนุม แล้วผมก็เดือดร้อนอย่างเนี้ย แล้วจากที่เมื่อกี้วิทยากรมีท่านหนึ่งบอกว่าการตุลาการภิวัตน์เนี่ยถ้าไปในทางสร้างสรรค์เนี่ย ต้องมีความรับผิดชอบและอย่างนี้ผมจะเรียนถามว่าศาลแพ่งจะรับผิดชอบต่อชีวิตผมยังไงที่ผมต้องมาเดือดร้อนแบบเนี้ย ครับขอบคุณครับผม
เดี๋ยวผมตอบได้ไหมฮะ คือ คือคือเรื่องที่ผ่านคว้านะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะให้ท่านให้ท่านสถิตตอบแล้วก็ท่านกิติศักดิ์ตอบเชิญนะ
อันนิดเดียวผมตอบสั้นๆนะฮะ เรื่องที่ผ่านคว้านะฮะ เมื่อศาลจะไม่มีจะฟ้องร้องก็ต้องไปประลองฝีมือกัน
ผมอยากจะ ช่วยอธิบายเรื่องปัญหา ที่ความจริงผู้ถามก็สงสัยเหมือนกับผมนะครับ ว่าเอ๊ะก็ตอนประกาศ พระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งน่ะ ก็ประกาศตามรัฐธรรมนูญเพราะประกาศตามที่รัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้นี่ว่าให้เลือกตั้งภายในหกสิบวันมันก็ต้องชอบด้วยรัฐธรรมนูญใช่ไหม เมื่อมันชอบด้วยรัฐธรรมนูญเอ๊ะเวลาผ่านไปผ่านไปพอครบหกสิบวันแล้วเลือกตั้งไม่สำเร็จเอ๊ะทำไมมันไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญได้ยังไง นี่คือคำถาม คนที่ จะเข้าใจอันเนี้ย มันเป็นเรื่องยุ่งยากนิดหน่อยในทาง กฎหมายเทคนิคแล้วก็เป็นปัญหาที่เถียงกันในศตวรรษที่สิบเก้า คือทฤษฎีว่าด้วยเงื่อนไข และการแสดงเจตนาโดยมีเงื่อนไข ว่าการแสดงเจตนาโดยมีเงื่อนไขหรือการทำนิติกรรม โดยมีเงื่อนไขเนี่ย เมื่อกำหนดเงื่อนไขลงไปแล้ว แล้วปรากฏว่าเงื่อนไขนั้นน่ะ มันไม่อาจสำเร็จได้แน่โดยแน่แท้ ผลที่จะมีต่อเจตนานั้นคืออะไร นี่เป็นปัญหาที่เถียงกันนะครับเถียงกันประมาณตั้ง สี่ห้าสิบ ปี จนทำให้ เกิดเป็นคำอธิบายยืดยาวเลยทีเดียว การตรากฎหมายเนี่ยมันเป็นการแสดงเจตนาของรัฐ การแสดงเจตนานี้คือให้จัดตั้งสภาขึ้นโดยการเลือกตั้งภายในเวลาหกสิบวันคือวันที่เท่านั้นเท่านั้นเท่านั้น เป็นการแสดงเจตนาโดยมีเงื่อนไขปรากฏว่าพอถึง วันตามเงื่อนไขแล้วมันไม่เกิด เรื่องนี้ที่เขาเถียงเขาไม่ได้เถียงกันเรื่องกฤษฎีกาเลือกตั้งนะครับเขาเถียงกันเรื่องพินัยกรรมครับ การแสดงเจตนากำหนดพินัยกรรมว่าให้ทรัพย์สมบัติตกแก่ทายาทบุคคลหนึ่งหากทายาทนั้นมีบุตรคนแรกเป็นหญิง แล้วปรากฏว่าตายไปแล้วบุตรคนแรกยังไม่เกิดต่อมา บุตรคนแรกเกิดมาเป็นชายครับ ปัญหาก็คือว่าแล้วพินัยกรรมนั้นเขาบอกให้ยกพินัยให้ยักยกทรัพย์สมบัติให้ ไหนเนี่ยหาก มีทายาทเป็นหญิงจะหมายความว่ายังไงหมายความว่า ยังจะมีได้ทรัพย์สมบัตินั้นอยู่หรือไม่ เรื่องนี้ก็เถียงกันในหมู่นักวิชาการครับในที่สุดก็ได้ข้อสรุปว่าไอ้การแสดงเจตนาโดยมีเงื่อนไขหากเงื่อนไขที่จะได้สิทธินั้นไม่อาจสำเร็จได้โดยแน่แท้การแสดงเจตนาเช่นนั้นตกเป็นโมฆะ หลักอันนี้เราจะเรียนในวิชานิติกรรมชั้นปีที่หนึ่งนะเพราะฉะนั้น ท่านที่ถามก็ อาจจะ เอาไปทบทวนดู ประเด็นก็คือ ประเด็นก็คือมันไม่ได้เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญน่ะ มันไม่ได้เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยทำยังไง ว่ากันตามตัวบทมันก็เถียงกันไม่จบอะครับ นะครับเผอิญผมก็ ไม่ได้อ่านคำพิพากษาพบว่าเอาทฤษฎีนี้มาอธิบายอย่างไรหรอกนะครับศาลก็ตัดสินไปอย่างนั้นละว่า ในเมื่อมันไม่สำเร็จแล้ว กฤษฎีกานี้ก็เลยไม่ชอบในรัฐธรรมนูญว่างั้น ในทางวิชาการก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับว่าเออมันต้อง สำรวจตรวจสอบให้กว้างขวางหน่อยมันมีทฤษฎีที่อธิบายได้ไม่ใช่อธิบายเสียไม่ได้เลย แล้วในแง่นี้นะครับผมก็คิดว่า มันเป็นปัญหาที่ เราทุกคนก็ต้อง ช่วยกันพิจารณาว่า ในเวลาที่มันเกิดทางตันเนี่ยมันจะอธิบายเรื่องราวเหล่านี้อย่างไร อธิบายให้มันตันยิ่งขึ้นไปอีก ไม่มีทางออกจนในที่สุดต้องไปออกทาง ท่านอาจารย์สถิตนะครับ หรือว่าจะหาทางออกตะล่อมให้เขาทุกฝ่ายหันมาใช้เหตุผลโต้แย้งกันซึ่งแน่นอนนะครับก็ถกเถียงกันได้ แต่วิธีหลังนี่ยังเป็นวิธีที่อาจจะยืดเยื้อเสียเวลา นะครับและบางทีจะเอาชนะค้าคานกันต้องรอถึงสามสิบปี นะครับเหมือนกับผมยังจำได้ครับท่านอาจารย์ ปรีดีเกษมทรัพย์สอนว่าการใช้กฎหมายต้องตีความกฎหมายตามตัวอักษรและตามความมุ่งหมายไปพร้อมกัน อาจารย์ท่านหนึ่งเป็นผู้พิพากษาศาลฎีกามาบรรยายครับบอกว่าไอ้ที่อาจารย์ปรีดีสอนนั่นน่ะ มันไร้สาระ พูดงี้เลยในห้อง กฎหมายถ้ามีตัวหลักลายอักษรอยู่แล้วไม่ต้องดูความมุ่งหมาย ถ้ามีตัวอักษรว่ากันตามตัวอักษรไม่ดูความมุ่งหมายทั้งสิ้น ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับความคิดเห็นอย่างเงี้ยแต่ว่า ใช้เวลาคืออาจารย์ปรีดีเวลานั้นก็อายุสี่สิบตอนนี้ก็แปดสิบแหละนะครับ ความเห็นมันเป็นเรื่องที่ต้องใช้ เหตุผลความเข้าใจและเรื่องนี้ความเข้าใจอย่างนี้เดี๋ยวนี้ก็ยังมีนะครับไม่ใช่มีมีแต่มันเคลื่อนไปมากแหละว่ากฎหมาย ความมุ่งหมายกับตัวอักษรมันต้องไปด้วยกันนะครับ ยังมีคำถามอื่นอีกแต่ว่าดูถ้าอาจารย์วรเจตน์อยากจะโต้แย้งกับประเด็นนี้ก็เลยให้อาจารย์วรเจตน์โต้แย้งก่อน
ท่านท่านอาจารย์สถิตนะระหว่างรอเปิดไมค์ผมขอตอบสักสองประเด็นนะ คือ ที่คุณธนูถามมาเนี่ยประเด็นแรกว่าพระพระราชกฤษฎีกาเนี่ยไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญเนี่ยนะ คือมีทั้งคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนี่เป็นสิทธิ์ของเราในการวิพากษ์วิจารณ์คำคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแต่ว่าประเด็นที่ตั้งคำถามเนี่ยที่เอาเปรียบเทียบกรณีพนักงานตำรวจปฏิบัติตามวิทยาแล้วบอกว่าทำไมไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญด้วยหรือไม่เนี่ยคงเอามาเทียบเคียงกันไม่ได้เพราะว่าถ้าหลักการเรื่องนั้นเขียนอยู่ในรัฐธรรมนูญเนี่ยมันอาจจะมีกรณีตามตามที่ที่ยกตัวอย่างนี้ก็ได้กรณีที่สองที่ถามเรื่องการชุมนุมนะผมเองผมก็ไม่ชอบนะคนมาขัดขวางการใช้สิทธิเสรีภาพของเราโดย โดยโดยการใช้ที่สาธารณะเนี่ย มามาบล็อกเนี่ยแล้วก็ถามไปโยงถึงคำสั่งศาลแพ่งว่าคุ้มครองชั่วคราวเนี่ยผมคิดว่าตรงนั้นไม่ได้อยู่ในในในกรอบที่ศาลแพ่งมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวเลยนะและไม่ได้เกี่ยวกับผู้ร้องทีนี้ผมยกตัวอย่างคำพิพากษาฎีกาสองเรื่องนะครับที่เกี่ยวกับคำถามประเด็นหลังเรื่องการชุมนุม มีคนหนึ่งนะไป ร้องเรียนขอความเป็นธรรมว่าการออกโฉนดที่ดินไม่ชอบ ก็ไปประท้วงประท้วงเสร็จก็ ขับรถเพื่อไปยื่นถวายฎีกาในหลวงที่หัวหิน ระหว่างทางที่ไปถึงเพชรบุรีเนี่ยก็ไปกางเต็นท์เลยบนถนนสาธารณะเนี่ยกางเต็นท์ชุมนุมประท้วงว่าไม่รับความเป็นธรรมเจ้าหน้าที่รัฐรังแกไม่ออก โฉนดให้หรือไปออกโฉนดผิดพลาดอะไรเงี้ย จะไปร้องขอความเป็นธรรมตำรวจก็จับจับเสร็จก็มาฟ้องตามพรบทางหลวงว่ากีดขวางทางสาธารณะ ศาลฎีกาก็ตัดสินว่าเขาก็ เขาต่อสู้ว่าที่เขาชุมนุมอยู่เนี่ยหรือเขาประท้วงเนี่ยเขาใช้สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญในการชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธฉะนั้นเขาทำได้อย่างเงี้ย ศาลฎีกาตัดสินว่าเขามีความผิดศาลฎีกาตัดสินบอกว่าเสรีภาพในการชุมนุมเนี่ยต้องอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายแล้วก็ไม่ไปละเมิดสิทธิของคนอื่นอันนี้เรื่องแรกนะเรื่องที่สองกรณีเกี่ยวพันกับเรื่องเลือกตั้งเนี่ยเรื่องฉีกบัตรเลือกตั้งนะครับ คงจำได้ปีสี่เก้าที่อาจารย์วรเจตน์ได้พูดถึงแล้วว่า ศาลไปตัดสินว่าการการเลือกตั้งเนี่ยไม่ชอบนะหันหลังคูหาออกอะไรเงี้ยปรากฏว่าในในช่วงนั้นอ่ะมีคนฉีกบัตรเลือกตั้งด้วยในการเลือกตั้งคราวนั้นอ่ะ เขาก็ดำเนินคดีตามกฎหมายเลือกตั้งว่าคุณน่ะผิดกฎหมายเพราะคุณไปฉีกบัตรเลือกตั้งดำเนินคดีอาญานะ จำเลยก็ต่อสู้บอกว่า เขาไม่ผิดหรอกเพราะว่าการเลือกตั้งนั้นมันเป็นโมฆะแล้วปีสี่เก้าเนี่ยศาลตัดสินแล้วว่าการเลือกตั้งไม่ชอบฉะนั้นเขาไม่ต้องรับผิดตามกฎหมาย มีคำพิพากษาศาลฎีกาเหมือนกันครับว่าคุณต้องรับผิดตามกฎหมายเพราะว่าขณะเลือกตั้งนั้นน่ะวันเลือกตั้งเนี่ยมันยังไม่ได้มันยังชอบอยู่ตามกฎหมายมีการดำเนินการตามกฎหมายแล้วก็คุณฝ่าฝืนกฎหมายองค์ประกอบความผิดครบถ้วนอันนี้ก็ถูกลงโทษไปสองกรณีที่เทียบเคียงให้ฟังครับเชิญเชิญท่านอาจารย์วรเกียรติ
คือเออผมผมตอบสั้นๆ <laughs> ไม่ยาว ไอ้เรื่องกฤษฎีกานี่นะฮะมันก็มีทฤษฎีอธิบายเยอะอย่างที่ท่านอาจารย์กิติศักดิ์พูดนะฮะแต่ทฤษฎีของผมก็คือศาลไม่เห็นศีรษะประชาชนนะ ผมมีท่านขอบคุณ
ขออนุญาตนะฮะขออนุญาตอาจารย์กิติศักดิ์ด้วยนะฮะ ผมผมเรียนเอ่อผมไม่เข้าใจนะฮะเอ่อทฤษฎีที่อาจารย์กิติศักดิ์ได้ตอบนะฮะผมอาจจะต้องต้องไปลองศึกษาดูนะฮะแต่ว่าผมตอบแบบนี้นะฮะเรื่องพระราชกฤษฎีกา เอ่อที่ศาลวินิจฉัยเฉพาะส่วนเนี่ยนะให้ให้มันเสียไปเนี่ย ผมถามง่ายๆฮะ สมมุติว่าผมเป็นนายกรัฐมนตรี อันนี้เป็นสมมุตินะฮะผมไม่ได้มีความมุ่งหมายมุ่งมา่ปรารถนาจะเป็นนายกนะ และผมเห็นว่ามีความจำเป็นต้องยุบสภาผู้แทนราษฎรเพื่อคืนอำนาจกลับไปสู่ประชาชนให้เกิดการเลือกตั้งใหม่ นะฮะ ก็ต้องมีการยกร่างพระราชกฤษฎีกาขึ้นถูกไหมฮะ โดยในพระราชกฤษฎีกานั้นเนี่ยมันจะมีอยู่สองส่วนคือส่วนของการยุบสภาจริงๆมันคือการทำให้ สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้นสิ้นสุดลงไปพร้อมๆกับการสิ้นสุดลงของตัวผมและของรัฐมนตรีด้วยนะฮะเพียงแต่ว่าของผมเนี่ยรัฐธรรมนูญกำหนดให้รักษาการต่อ ทีนี้การยุบเฉยๆเนี่ยโดยที่ไม่มีการกำหนดวันเลือกตั้งเนี่ยมันทำไม่ได้เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยนะฮะมันเท่ากับอำนาจมันลอยอยู่มันไม่คืนกลับไปสู่มือของคนซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจรัฐธรรมนูญจึงกำหนดว่าพอยุบแล้วเนี่ยก็ให้กำหนดวันเลือกตั้งและบังคับเอาไว้วันเลือกตั้งนั้นต้องกำหนดเป็นวันเดียวกันทั่วราชอาณาจักร ผมที่เป็นรัฐมนตรีนั้นเนี่ยผมจึงจะไม่สามารถยุบสภาผู้แทนราษฎรนะฮะในมาตราหนึ่งและอีกมาตราถัดไปเนี่ยบอกว่าให้เกิดการเลือกตั้งนะครับในวันที่หนึ่งนะฮะที่ภาคเหนือวันที่สองที่ภาคใต้วันที่สามที่ภาคอีสานวันที่สี่ที่ภาคกลางเนี่ยผมออกพระกฤษฎีกาแบบนี้ไม่ได้ถูกไหมฮะเพราะรัฐธรรมนูญบังคับว่าวันเลือกตั้งต้องกำหนดในวันเดียวกันทั่วราชอาณาจักรและกำหนดระหว่างสี่สิบห้าวันถึงหกสิบวันอันนี้คือหน้าที่รัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้เพราะฉะนั้นผมก็ต้องดูใช่ไหมฮะแล้วก็ปรึกษากกตแล้วก็กำหนดวัน ถูกไหมฮะครั้นในเวลาต่อมาปรากฏว่าการเลือกตั้งไม่ได้เกิดขึ้นจริงๆทั่วราชอาณาจักรพร้อมกันคำถามแล้วก็บอกว่าไอ้พระราชกฤษฎีกาที่ผมออกไปเนี่ยมันมันเอ่อขัดรัฐธรรมนูญและขัดเฉพาะส่วนด้วยนะฮะ ถามว่ามันถูกหรือ รัฐธรรมนูญเขากำหนดเหรอครับว่า นายกรัฐมนตรีในการยุบสภาผู้แทนราษฎรนั้นเนี่ยต้องประกันว่าจะต้องเกิดการเลือกตั้งในวันเดียวกันทั่วราชอาณาจักรมีที่ไหนเขียนเหรอฮะ เขาก็บอกให้กำหนดตอนที่กำหนดเนี่ยก็กำหนดไปตามรัฐธรรมนูญไงฮะก็บอกให้กำหนดวันเดียวกันก็กำหนดไปแล้ว ในทางความเป็นจริงเนี่ย การเลือกตั้งอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นวันเดียวกันทั่วราชอาณาจักรได้ครับ เช่นเกิดภาวะอุทกภัยน้ำท่วมจลาจลแผ่นดินไหวในบางเขตบางหน่วยพวกนี้นะฮะพวกนี้มันก็ต้องมีการเลื่อนการออกเสียงลงคะแนนออกไปไปออกเสียงลงคะแนนในอีกวันหนึ่งในอีกสัปดาห์หนึ่งในอีกเดือนหนึ่งถูกไหมฮะ ถามว่ากรณีแบบนี้จะถือไหมว่าการเลือกตั้งเนี่ยไม่เป็นวันเดียวกันทั่วราชอาณาจักรและจะส่งผลทำให้พระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเฉพาะส่วนที่กำหนดวันเลือกตั้งเนี่ยเสียไป ผมถามว่าตีความกฎหมายแล้วจะใช้กฎหมายกันอย่างนี้หรือ ผมคิดว่ามันมันเป็นไปไม่ได้นะฮะอันนี้ในในทางกฎหมายเป็นไม่ได้คือในเรื่องนี้มันมีเหตุผลรองรับอยู่แม้ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะฮะว่า กรณีที่มันลงคะแนนไม่ได้ก็เลื่อนออกไปทีนี้รัฐพระราชกฤษฎีกาอันนี้ในทางรัฐธรรมนูญเนี่ยผมเห็นว่าไม่มีปัญหาความชอบรัฐธรรมนูญก็ทำกันมาแบบนี้ตลอดนะฮะแล้วก็แล้วก็ชอบแล้วนะฮะในแง่ของการที่กำหนดวันเลือกตั้งไม่อย่างนั้นมันก็กลายเป็นว่า เหมือนที่ผมเคยให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์ฮะคนซึ่งยุบสภาเนี่ยต้องตรัสรู้ล่วงหน้าชอบได้ด้วยพระองค์เองก็คือต้องตรัสรู้โดยที่กำหนดวันเลือกตั้งแล้วต้องมุ่งหมายให้การเลือกตั้งเกิดขึ้นได้จริงหมดซึ่งในทางความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้นะฮะเนื่องจะบอกว่านี้ขัดรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ไม่ชอบอีกอย่างหนึ่งผมมีความเห็นว่า รัฐธรรมนูญเนี่ยเขียนเงื่อนไขสองส่วนเอาไว้ผูกกันคือการยุบสภาการกำหนดวันเลือกตั้งใช่ไหมฮะถ้าศาลไปวินิจฉัยให้ขาดไปเฉพาะส่วนเนี่ยนะฮะมันจะเป็นปัญหามากๆนะฮะถ้าบอกว่ายุบสภาแล้วคาอยู่ นะซึ่งมันไม่ได้ผมไม่ได้บอกว่าการเลือกตั้งมันเสียไปไม่ได้นะฮะมันอาจจะเสียไปได้นะครับในบางเขตเลือกตั้งบางหน่วยเลือกตั้งมันเป็นโมฆะบางเขตบางหน่วยเนี่ยอันนี้เป็นไปได้ในทางกฎหมายนะฮะแต่ว่าโดยเหตุโดยอาศัยเหตุที่บอกพระราชกฤษฎีกาเนี้ยกำหนดเลือกตั้งเป็นวันเดียวกันแล้วเพิกถอนเนี่ย ผมจะบอกให้ลองไปอ่านคำวินิจฉัยวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญดูนะฮะในคำวินิจฉัยนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้บอกที่ไหนนะครับว่าการเลือกตั้งที่ออกเสียงคะแนนไปเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์เนี่ยเสียไปไม่มีแม้แต่ประโยคเดียวในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญครับ สถานะเรื่องนี้ในทางกฎหมายผมยืนยันนะฮะว่าคะแนนเสียงของประชาชนที่ไปออกเสียงลงคะแนนเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์นั้นยังมีสถานะสมบูรณ์อยู่ทุกประการในทางกฎหมายยังไม่เสียไป เพราะยังไม่มีการแสดงเจตนาหรือการกระทำขององค์กรใดของรัฐทำให้การออกเสียงลงคะแนนของประชาชนนั้นเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจเนี่ยเสียไป แต่การออกเสียงคะแนนนี้อาจจะเสียไปได้ในระยะเวลาข้างหน้า ถ้าหากว่ารัฐบาลกกตตัดสินใจนะครับออกแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกฤษฎีกาแล้วเปลี่ยนแปลงวันเลือกตั้งแล้วเกิดการเลือกตั้งใหม่จริงเนี่ย เราก็ต้องอธิบายทางกฎหมายว่าการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นใหม่นั้นมันก็ทับกับของเก่าไป ซึ่งจริงๆเนี่ยผมถามว่านี้มันถูกต้องไหมจริงๆมันไม่ถูกหรอกจริงๆว่ากันถึงที่สุดว่ากันตามหลักการทางกฎหมายถึงที่สุดเนี่ยมันคือการจะต้องเดินไปสู่การเลือกตั้งที่เหลืออยู่เนี่ยให้สมบูรณ์เสีย นะฮะแต่เราก็เข้าใจผมเข้าใจสภาพการทางการเมืองนะครับว่าในภาพการทางการเมืองเนี่ยทุกคนอาจจะรู้สึกว่าแข็งขืนไปอย่างนั้นมันก็จะเป็นปัญหาต่อไป ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมคิดว่าคนที่เขาเป็นเสียงข้างมากนะฮะคนที่คนที่เขาไปออกเสียงเลือกตั้งโดนทั้งผมด้วยในวันนั้นเนี่ย ถ้ามันจะเกิดการเลือกตั้งขึ้นใหม่ นะฮะโดยที่ กลับสู่ระบบที่มันควรจะเป็นเลิกนะฮะวิธีการได้มาซึ่งอำนาจนั้นนอกระบบ ผมคิดว่าคนที่เข้าไปออกเสียงเลือกตั้งที่คะแนนเสียงเขาจะเสียไปนั้นเนี่ยนะฮะเขาก็คงจะยอมได้ ยอมเพื่อให้ประเทศมันเดินไปข้างหน้าทั้งๆที่ในทางกฎหมายมันไม่ถูก นะยอมที่ว่าให้เกิดการเลือกตั้งใหม่นะฮะแล้วก็มาลงแข่งกันตามกติกานะฮะแฟร์ๆแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณจะไปปฏิรูปกันคุณจะมีรัฐบาลอะไรก็ว่ากันไปตามนั้นเพื่อเราออกจากวังวนความขัดแย้งอันเนี้ยชั่วคราว แต่ถ้าตอบในทางกฎหมายนะฮะผมคิดว่าคำตอบต้องเป็นแบบนี้ครับก็คือว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในเรื่องนี้เนี่ยนะครับที่วินิจฉัยให้พระราชกฤษฎีกาเนี่ยอันเนี้ยนะฮะเฉพาะส่วนที่กำหนดวันเลือกตั้งขัดต่อรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ถูกต้อง ไม่ไม่ได้ถูกต้องเฉพาะประเด็นนี้ประเด็นเดียวนะฮะไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวยังมีเรื่องอื่นอีกนะฮะว่าในทางกฎหมายเนี่ยพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรนั้นเนี่ยนะครับไม่ได้มีสถานะเป็นพระราชกฤษฎีกานะฮะในฐานที่มันเป็นกฎหมายแบบที่เราเข้าใจกันทั่วไปแต่จริงๆพระราชกฤษฎีกาเนี้มีสถานะเป็นคำสั่งของประมุขของรัฐโดยสภาพมันเป็นคำสั่งในทางรัฐธรรมนูญนะฮะสั่งให้สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสิ้นสุดลง นะพร้อมกันพร้อมๆกับการสิ้นสุดลงของคณะรัฐมนตรีและกลายเป็นเพียงคณะรัฐมนตรีผู้รักษาการรอคอยการมาถึงของคณะรัฐมนตรีที่จะเกิดขึ้นภายหลังการเลือกตั้ง เราหันเหออกจากทิศทางที่ควรจะเป็นแล้วนะฮะองค์กรของรัฐเนี่ยนะฮะที่มีหน้าที่ตอนนี้ควรจะต้องทำหน้าที่นี้นะครับให้สุดความสามารถเราเราเอาประเทศเนี่ยกลับไปสู่ทิศทางที่มันควรจะเป็นแล้วค่อยๆแก้ปัญหากันไปแบบนี้เราก็จะหลีกเลี่ยงนะฮะอย่างน้อยในระยะสั้นนี้นะฮะการปะทะกันได้นะฮะแม้ว่าในทางกฎหมายเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถูกต้องเหมือนที่ผมบอก นะฮะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นผมผมยืนยันเรื่องนี้นะฮะว่าคำวินิจฉัยนี้ไม่ถูกต้องในความเห็นผมนะไม่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญและไม่มีเหตุผลนะฮะในทางวิชาการในทางนิติศาสตร์รองรับนะครับ
ครับ เชิญท่านต่อไปครับ เชิญฮะแนะนำตัวครับ แล้วก็ท่านเสื้อสีดำนี่นะครับ ต่อจากสีเหลือง
ระหว่าง คนถามต่อไปขอต่อเนื่องอาจารย์วรเจตน์นิดเดียวครับ ที่อาจารย์วรเจตน์อธิบายเนี่ยผมว่ากรณีตัวอย่างที่อาจารย์ยกเนี่ยอาจจะไม่ครบทั้งหมดเพราะว่าณวันนี้ที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องวันที่สองกุมภาพันธ์เนี่ยไม่ชอบเนี่ย มันไม่เหมือนกรณีที่เกิดเหตุเพศภัยต่างๆน้ำท่วมไฟไหม้อะไรจัดเลือกตั้งไม่ได้แต่กรณีเนี้ยไม่สามารถที่จะมีผู้สมัครรับเลือกตั้งได้เลยถึงยี่สิบกว่ายี่สิบแปดเขต ปัญหาก็คือว่ามาตราหนึ่งร้อยแปดของรัฐธรรมนูญเนี่ยเจตนารมณ์ของกฎหมายเนี่ยต้องการให้เลือกวันเดียวกันทั่วประเทศฉะนั้นถ้าตีความว่าโอเคถ้าตามตัวหนังสือเนี่ยใช่เลยครับว่าพระกฤษฎีกากำหนดวันเดียวแล้วแต่ว่ามันปฏิบัติได้ตามที่กฎหมายพระกฤษฎีกากำหนดหรือไม่นะครับกรณีที่สองก็คือว่าด้วยความเคารพนะท่านจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยมันก็ต้องเดินหน้าต่อไปวันที่สองกุมภาพันธ์ผมก็ไปเลือกตั้งเสียงของผมก็ควรจะได้รับการเคารพแต่ว่าในเมื่อศาลวินิจฉัยแล้วว่าการเลือกตั้งไม่ชอบมันก็ต้องเดินหน้าและณวันนี้กกต.ก็จัดประชุม ถ้าถ้าเรามาท้วงในลักษณะว่าอย่างนี้ไม่ยอมรับอย่างนี้มันก็เดินหน้าไม่ได้ผมคิดว่ามันมันประเทศมันต้องเดินต่อไปครับผม
ผมผมตอบท่านสราวุธแบบนี้นะฮะขออนุญาตขออนุญาตอาจารย์อาจารย์ปกป้องนิดนึงนะฮะผม
ขอขอนาทีเดียวได้ไหมฮะเพราะเดี๋ยวจะมีท่านอื่น
นะครับผมผม ผมผมขออนุญาตตอบแบบนี้ว่าจริงๆเนี่ยถูกนะฮะเรื่องนี้มันไม่มีการสมัครรับเลือกตั้งมันไม่มีใครคิดหรอกว่าจะเกิดสภาวะแบบนี้ขึ้นถูกไหมฮะแต่ปัญหาในทางกฎหมายคือเมื่อมันเกิดสภาวะแบบนี้ขึ้นเนี่ยเราจะใช้กฎหมายกันยังไงเราจะบอกว่าเนี้ยมันมันเป็นเรื่องของกฎหมายขัดรัฐธรรมนูญหรือมันคงเป็นไปไม่ได้ สภาพอันนี้มันเทียบได้กับแบบนี้ฮะ คือมันเทียบได้กับกรณีที่ในบางเขตมันมีผู้สมัครรับเลือกตั้งคนเดียว แล้วก็ไม่ได้ผู้ไม่คนคนนั้นเนี่ยนะครับเขาไม่ได้คะแนนเสียงตามจำนวนที่รัฐธรรมนูญกำหนดก็ต้องกำหนดให้มีการเลือกตั้งใหม่นะฮะคือสภาพของเรื่องหมายความว่ายังไงหมายความว่ามันเป็นไปได้เสมอครับที่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมันจะไม่เกิดการเลือกตั้งในวันเดียวกัน ศาลรัฐธรรมนูญเรียนท่านสราวุธนะฮะศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้เพิกถอนการเลือกตั้งนะครับเรียนท่านถ้าไม่ได้เพิกถอนการเลือกตั้งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าพระราชกฤษฎีกาเนี่ยกำหนด พระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรเฉพาะในส่วนที่กำหนดวันเลือกตั้งเนี่ยนะฮะวันเป็นวันที่สองกุมภาพันธ์เนี้ยขัดต่อไม่ชอบรัฐธรรมนูญคำถามที่ผมถึงถามง่ายๆคือว่าเขากำหนดตามที่รัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้ไงฮะมันจะไม่ชอบยังไงตัวกฎหมายอ่ะถ้าตัวการจัดการการเลือกตั้งไม่ชอบเนี่ยตัวกกตไม่สามารถสมัครรับเลือกตั้งได้แต่การเลือกตั้งไม่ชอบเนี่ยที่ผมไม่มีปัญหานะถ้าไปชี้ตรงนั้นแต่มันไม่ใช่ชี้เรื่องนอมคือตัวตัวนอมเนี่ยที่บอกไปขัดรัฐธรรมนูญเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกันมันมันคนละเรื่องกัน อันนี้ต้องแยกให้ออกนะว่าไอ้การเลือกตั้งมันมีองค์ประกอบอยู่หลายๆส่วนนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนอมมันเป็นอย่างตัวนอมเมื่อกำหนดตัวนอมแล้วเนี่ยนะฮะมันก็เป็นของมันแบบนั้นถ้ามันจะขัดมันจะต้องขัดตั้งแต่วันที่ออกพระราชกฤษฎีกายุบสภาไม่ใช่มาขัดเพื่อเหตุว่าไม่เกิดการเลือกตั้งและตัวนอมเนี่ยตัวบทบัญญัติเนี่ยกลับไปขัดรัฐธรรมนูญนะฮะเป็นแบบนั้น
โอเคครับเชิญครับคำถามต่อไปครับ
ครับผมณัฐนนท์เกตชาตินะครับเป็นนักศึกษา TUThammasat นี่แหละครับ จากคำถามผมมีคำถามนะครับ จากทฤษฎีที่ว่าเราอยู่รวมกันในสังคมจะเกิดจากสัญญาประชาคมอะครับก่อให้เกิดสามเสาอำนาจขึ้นมาคืออำนาจบริหารตุลาการและนิติบัญญัติ